ลูกให้ก็ให้แยะให้และให้เพิ่นนอนหลับ
เออลูกให้ละให้
ให้ละให้และ
ให้ลูกนอน
โดย
เอ้าลูกให้จะกินข้าวปะจัก
ว่าให้นอน ให้อยากกินข้าวแล้วแต่มันบ่มี
เออ
ว่านอนเมื่อยบอกให้เขานอนเอาหน้าตาใส่เขาแล้วเขาย่านแล้วก็นอน
เอายังเกาะ
เอาออกใช้หน้าตาให้เขาแล้ว ว่านอนลูกเอ้ยบ่เขาบ่มีแล้วอดเอาว่ะ
เอาออก
โดย
เดี๋ยวไหนก็บอกให้เขาเอาเอาเอาคำจับเจือแนวเขาปัดพัง
เปรียบว่าแบบค่อยนี่ว่าลูกค่อยให้แล้วอยากกินข้าวแล้วค่อยบ่มีแล้วค่อยขะแยะขะแยนใส่เอาหน้าตาใหญ่ใส่เขา
อ๋อแบบว่า
แล้วเอา โดยเอาให้เขาให้อำนาจใส่เขา
ยามลูกให้
โดย
อ่าอยากกินข้าวสิบ่
โดย
แล้วบัดนี้ทั้งเจ้าน่ะให้ลูก
โดย โดย
เฮ็ดให้ตาเครียดตาช่างใช่บ่ง่ายกับบ่ภาษาบ้านเฮาก็
โดย โดย โดย
อ่าเว้าให้แล้วก็ตาเล็งใส่สิหยุดให้หรือบ่หยุดสิประมาณนี้บ่
โดย แม่นแหละโดย
โอ้ยลูกย่านแล้วก็รับบัดนี้
ลูกยานก็รับพื้นพบมาแล้วจักนอนบ่นอนบ่จักองเสือก็นอนเลยแหละ
มันย่าน เงียบเลย
โดย โดย
โอ้ยถือผ้า
ป้าโดย
ผู้น้อยนี้
โดยจะเกือบค่อยสิผ่าตัดข่อยอะข่อยจนย่าน
อ้าวหูย
ท่านหมอก็ยังว่าโอ้คนนี้เต็มอีหลีเหรอ
ถือผ้าหรือว่าอุ้มท้อง
อุ้มท้อง
อุ้มท้อง
ครบ
แล้วก็
นั่นล่ะ
สิบสองเดือน
โดย
โดยเก้าปีได้ข่อยเบาเอ้ย
ปีหนึ่งผู้ดี
โดย
แม่นล่ะ
อ้าวหูยปวดออกพี่น้องเอ้ยพุ่น ชื่อจังใดก่อนน่ะ
ซื้อผ้าใส
ผ่าไส้
ผ้าชัย
โดย
ปาดตัว ฮอตพี่น้องเอ้ย เอา มื้อเช้านี่ผัดฝนตก มารอบบ่ายผัดเลดนอกพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาใส่กบก่อน อ่าตัว กราบสำบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเปิดสู่คู่สู่คนได้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง ประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบเจอกันตอน บ่ายสองโมงเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้ไปทั้งใดพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่บ้านวังคูน ก็พอดีว่าทั้งบ่ต้นสิมาหาครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งทั้งบ่จัน อ่าได้ถ่ายทำลงไปแล้วเนาะเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยก็ทั้งบ่ต้นก็สิเข้าไปเยี่ยมยาม ตามข่าวเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดเนาะ ขาดข้าวน้ำจ้ำปลา อ่าคือว่าแนมเบิ่งเฮือนก็เตเซะอยู่พี่น้องเอ้ย สิร่มทับหัวปานใดก็ยังบ่ฮู้อยู่เนาะ ทางบ่ตุนยังบ่เคยเข้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่ตั้งคลิปบ่จันเพิ่น ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวบ่ตุนสิพาพี่พาน้อง เข้าไปถามความเป็นไปเป็นมานํกันว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะทุกข์ยากก็ดีบ่หรือจังใดเนาะ โอ้เฮือนเราพี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพากันเฮ็ดหยังอยู่เด้นั่น
นั่งอยู่
นั่งอยู่
โดย
มันฮ้อนบ่
ฮ้อนคุดคุมเมนเมื่อยแล้วไปอาบน้ำแล้วไปซื้อข้าวมา
มันฮ้อน คดคุมมิน
โดย
คุมมินคุมมันนี่บ่
โดย
เอ
คุดได้ชองชามคุมเลย
อ บ่
แดดแหละไปซื้อข้าว
จุบน้องบ่ อาโกย เพลงคักน้องเนาะ เอาสำบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อโดยพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ ผัวบ่น่ะ
โดย
เออสำบายดีเด้ออ้ายเด้อ
เจ้าสบาย
โดยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
โดยผักมื้อนี้
เมื่อยพัก
พักผ่อน
เมื่อย
โดย
อืม เอ้อพี่น้องเอ้ยขุดคุมมันปลูกมันนี่บ่
โดย โดย
เออดินเจ้าเองบ่นี่น่ะ
โดย
ตัวนั้นของเขาบ่าวเออทอตัวเดียวบันไดเดียวนี่โล
ข้าทรายเขาเล็งมาพี่
อ๋อที่ว่าทรายครึงไปหั่นนะ
เออขึ้นมา
อันนั้นเป็นเป็นของเขา
ของเขา
เป็นของเขาเจ้า
ยับมาตั้งปีนั่นเป็นของเจ้า
โดยถ้าวิทย์บรรรถถีบไปพุ่นกับของเขาอีกค่อยข้าพ่นแดงมาพี่เลย
อ๋อ บ่ก็บ่ได้กว้างเนาะดินเจ้าเนาะ
โดย
เอ่อบ่ปลูก
ดินเขาเจ้าให้
บ่
โดย
อืม
ดินผู้ไทยบ้านทางแบง
ของบ่แก้วเด้
ของ ของเขาเจ้าติ
โดย
อ๋อเอ้าฉันพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นนำบ่ตูนตามอ่าชื่อเสียงทั้งเอื้อยเพิ่นก่อนชื่อจังใดก็
มอน
เอื้อยมอน
โดย
จักปีแล้วเจ้า
เศร้าหก
เช้าเช้าหกปีโอ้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 ยล่มจะเด็กเด้อเป็นน้องบ่ตูนตัวสานี่พี่น้องเอ้ย
โดย
นึกว่าฮอดสามสิบ
บ่ได้ฮอดเอา
ปลายได้ยังอยู่บ่ซะ
เอาผัวแต่น้อย
เอาผัวแต่น้อย
โดย
เอ
แต่ใบชนครอบครัวแล้วขึ้นน้ำพอนะแม่
อ บ่
โดย
ทั้งอ่ะทั้งบ่ตูนสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยขออนุญาต
โดย
เอิ้นน้องก็แล้วกันเนาะเช้าหกปีนึงพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนก็ได้สามสิบเลยได้
โดย
อ่าทั้งอ้ายชื่อว่าจังใดเนาะ
โดย
ซื้อพิง
ชื่อพิง
ชื่อพิง อืมเอากันตะลนแล้ว
โดย โดย
ลูกบ่นี่แม่นบัดสามบ่
นี่น้อง
น้อง
ลูกคอยซี่เขาผู้ผู้หญิงไปลิ้นแล้วไปกลางบ้าน
ลูกสี่คน
โดย
เออ
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ห่วยคือเอาเป็นแท้ ยิงสองชายสองว่าซั่น
เขาผู้เกิดก่อนสองคนนั่นกับผู้หญิงหมดเกิดสุดท้ายในสองคนน้องกับผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายติดกัน
โดย
อืมจักปีก็แต่ละคนน่ะไล่ลงมาน่ะ
โอ้ยหัวปีท้ายปีละบ่าวเอ้ย
หัวปีท้ายปี
โดยอันนี้ก็สองปีปีหนึ่งปีที่สองเขาก็ได้ผู้นี้
ป้าคือขยันผลิตลูกแท้ โพดดอกเห็นว่าก็ได้ เลี้ยงเขากุ้มอยู่นี่คือเอาหลายคนแท้
ก็บ่ได้กุ้มพู้นแหละข้าวข้าวแรงแกงคัดหม้อแล้วมันเธอก็หาหน่อไม้น้ำมันขายหาบซื้อข้าวกินแบบนั้น
อ่า คือเอาหลายแท้สะลูกนะเอาสองคนกับพ่อเป็นหยัง
ว่าเห็นหมูได้หลายก็อยากได้หลายนะหมู
เห็นหมูได้ได้ก็ยังได้ได้
นี่พอแล้วพักแล้ว
พัก พักผ่อนบ่หรือว่าหยุดเลย
พักก็พักก็ได้แหละเอาลูกก็แล้วพักนอนเอา
บ่ บ่เอาแล้วนี่
อืม
การพักบ่ได้แล้ว
เนาะ
ขออนุญาตเด้อ
โดย
กระเทินมาบ่าวทาพักก็อยากเว้าอยากม่วนนะ
อ่า แม่นแหล้วเนาะ
พักกับพักเอาลูกเอาละพักนอนเอาการด้วยพักบ่ได้แล้วเฮา
โดย <laughs> คักไหลตั้งนอกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
กระเทินว่าเอาม่วนนั่นแหละค่ะก็ออกกันเจ้านับถือก็ยอมแล้วลูกค้าพาเข้าก็ได้
เนาะ โดย อ่า พัก มันพักบ่ได้เด้อนอนนำกันกูคืนเนาะ
มันพักบ่ได้แล้ว ใช้ยากันใช่
อ่านอกจากป้าห้างกันแล้วแม่นแม่นหยุดได้
โดย โดย
เออก็บ่เป็นหยังดอกเนาะนอนนำกันก็บ่ได้หมายความว่าสิบ่นั่นดอกแต่ว่าบ่ให้เอาลูกซื่อๆพอแล้วเนาะมันหลายคนแหละ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องๆเราก็เว้าคักก็ดีเด้เนาะอ่ากินข้าวกินน้ำกับหยังกอมื้อนี้ ได้หยังกิน
ข้าวกับประกาศประกาศแม่เอาให้
ผักกาด
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ปลาทูน้องมาให้ตัวเดียวเมื่อกี้ปนแจว
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ อ่าทั้งบ่ตูนเห็นทั้งบ่จันเพิ่นมาถ่ายเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยก็ได้อ่าเข้ามาอ่าสัมภาษณ์อ่าทั้งน้องเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เข้ามาอีกรอบอ่าที่สอง อ่าโมเมนต์รอบที่สองรอบแรกเด้เนาะทั้งบ่
รอบที่สาม
อ่าทั้งข่อยหากะมาอ่า
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็ต้มขนมมาให้ทั้งน้องเพิ่นก่อนแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาซั่นเนาะข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กินอ้าโต
ดู
ลูกชาย อร่อย
ให้ขนม
<laughs> บ่อร่อย เอ้
ขอบใจไหมลูกนบมานบ
ยเอา เสื้อขนมเด้อมีมาต้อนเด้อ
ขอบใจว่ะ ขอบใจว่ะ
เอาโดย ไม่ยังแคนยังไอ้ในคอน่ะเบิ่งหั่น นะบ่ บ่ขออนุญาตเด้อจับนี่เด้อ
โดย
มันคือหยังอันนี้
เก็บพอเพิ่นไปรับจ้างเขาแล้วเก็บในกองขยะ
เก็บในกองขยะ
กองเลย
มันเป็นเดียนมันจะใช้เอ็นนี่
โดย จักระบูแล้วเก็บในกองเรียน
เดียนอย่างนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าเบิ่งหั่นอ่านเบิ่งนี่เด้อ
โดย
มันเป็นตาหยังอันนี้พี่น้องเลยอ่าเป็นเดียนอย่างนี้ ของค่าใจเด้บ่ตุนก็ได้ มันมีแต่ภาษาอังกฤษจ้าโมแมนมาแต่ฝรั่งเศสพุ่นบ่นี่ ฮะมาแต่ประเทศนอกพุ่นบ่เรียนนี่ก็ได้
เก็บเอา
บ่ละเอามาแต่ใส่ เออ
เก็บว่ะว่าลูกเอาเก็บว่ะ
ไปไปฮู้บอกนี่เด้อพี่น้องเด้อแจ้งบ่ตุนเนี่ย โมแมนอ่า เออขึ้นละพวเอาไปไว้บ่ จักปีผู้หน่อยนี่
สองปี
สองปีเอ
เว้าก็ยังบ่แจ้งปานใด
อ จักความเลยเนาะโอ้เอาเครื่องขึ้นไปไว้เลยพี่น้องเลยเจ้าไปไล่มาแต่ใส่เกาะเรียนนะ
ได้เก็บอยู่กองเล็กเศษ
เก็บ ลองเล็กเศษ
กองเล็กเศษ
โดย
โดยเทของเวียด
เศษเต็กอยู่แถวใดเกาะ
เวียดไม่ตีนี่เด้ในเมือง
อยู่นำเวียดนี่เด้อยู่บ้านคนเมืองโดย
แถวเวียด เออ
เก็บเวียดเอาขึ้นเล็ก เวียดจ้างมือละห้าสิบพันเลย
เห็นแล้วเก็บ
อ่าอ่า
แล้วเห็นงามแล้วเก็บ
เก็บมาให้ลูกเขา
เห็นมันงามแล้วเก็บ
โดย
เอามาแคนให้ลูก
โดย
โดย
ได้ตะลุนละบ่
แต่โดนแล้ว
เอาโตพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งเด้นี่เนาะที่บ่ฮู้ที่มาที่ไปนี่ก็ได้ นึกว่าเป็นอ่าไทยนี่ใครอยู่พอได้ฮู้นำแน่เนาะ
โดย
ให้ผมให้พี่น้องเพิ่น FC เฮาอยู่ทางไทยเพิ่นคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะเว้าหยังเดี๋ยวนี้
มาเวรแล้วแม่
ฮะเอาเมียนละบ่ บ่ได้ย่านจังดีเนาะ
ว่า
อ่า
เกิดเกิดอยู่ห้องหมอ
พี่น้องเอ้ย คือทรงผมน่ะเท่แท้ทรงผมนี่บ่ ฮะบ่ล่ะ
คอยผู้แม่ได้แหละตอบ้
โอ ยลายทำทายอยู่ปันทางต่อเจ้าไปนอนพ่นได้มานี่ อืมเห็นว่าแม่เจ้าเฮ็ดอันชวนมิ้นก็ได้ไปนอนพ่นได้มานี่ปวกกัดหัวนั่นน่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ย่านบ่ได้หานจักดิเด็กน้อยบางคนห่วยแล่นพบไปพุ่นแหละ เนาะ
นี่เขาบ่ได้ปบบ่าวเอ้ยเขาลักแค่คนว่ายายาก็บ่ได้
เออโอ้ยเพลงน้องเพิ่นน่ะเออหอมปูดหอมปูดอยู่
ความน้องว่าลูกว่า
<laughs> เอ
คอยทุกหน้าตาบ่าว
อ โอ้ยบ่ลูกละจังแม่นเนาะแพงคักน้องเพิ่นนั่นก็ได้อันนี้น้องเจ้าบ่
น้อง
อืมเพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่าจังใด
มาลิ้น
แล้วมาลิ้น
เพิ่นมาดินนำ
โดย
อืม
กินฮอดร้านอยู่แต่ที่เย็นแล้วมาดินน้ำร้าน
โอ้
เถื่อก็เขาเผาให้ร้านนอนคอยก็แล่นตักน้ำ
อ่า อืม เผาให้แล้วก็แล่นตั้งน้ำ อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
แล่นตักน้ำแล่นตะพร้อม
อืมเอากินนมก็ไปแล้วซะคืนกินนมอยู่เทิงพุ่นไป
กินไป
กิน
เออโรยแล้วไผสิเออ
โดยไอ้
เออโรยแล้วเว้าให้ม่วนๆน่ะเนาะ ไผสิโรยไอ้ไผสิเออหั่นนะผมเว้าบ่ตุนก็บ่ผิดบ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาวนมาอีกสักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ไปอ่าพอมีอยู่มีกินอยู่บ่
บ่มีบ่าวเอ้
บ่มี
โอ
ย้
ยไปหาเฮ็ดอยู่ไสซั่นแต่ละปีแต่ละ
มือ
ปีขอเอ็ดดินโม
เทื่อ ก็เฮ็ดดินโม
โดย กินข้าวซื่อๆดิน
เฮ็ดดินเขาเจ้าพอได้ข้าวมากิน
โดยดินเลยชงเพิ่น
ปลูกข้าวให้สิบ่
โดย
อ๋อ
ข้าวมีอยู่กระสอบสองกระสอบข้าวปู
ก็ปลูกเอาไว้ปลูกปีสิมานี่อา
โดย โดยไปสิกิน่นี่ก็บ่มีเอ็ดให้อีก
อ่าอ่าอ่าได้จักชอบก็แต่ละปีนั่นน่ะได้จักเป่า
คันแดดบ่ได้เฮ็ดมันบ่ได้ตายจักสุดแต่ปีหนึ่งก็สิบซอบแต่มันบ่กุ้มลูกหลาย
นั่นแล้วคอยบอกอยู่ยาวหลายบาทนี่เด้อพอสาบาทนี่นอนก็นอนนำกันได้อยู่เออแต่อย่าเอาเด้อ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสิบสอบมันก็บ่กุ้มกินแล้วเนาะ
บุกุมและแดดก็
อ่าปีหนึงพี่น้องเอ้ย อืม หนุ่มใหญ่เอาไปพากันนั่งแก้กินอยู่พุ่นเด้อ
แกะ กินแบบพากันแกะอ่ะ
เออแก้กินนั่งปันกันกินเด้อ อ่าสิบสอบว่าติ
เด้ผู้เอ้ยกุ๊ก
บาดมันเบิดแล้วไปหาใช้สารรับจ้างรับบ้านนี่บ่
รับจ้างเองตามหมู่พาไปบัดว่าปลูกเม่นบ่ถางป่าบ่หรือไปทางป่าวิกน้ำจีน
อื
อีกตามเขามาหาคนรับจ้าง
ม เลย
มือก็ละโลสองโลมาซื้อข้าวข้าวก็แพงโลหนึ่งสิบห้าพัน
อื ม อ่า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 
บางมือก็ได้กินข้าวมือหนึ่งกับบางเทื่อก็คาบหนึ่งได้กิน
ใจเด้อลูกเด้อ เด้เฮ้ยติงแน่ไอ้ติงมาเลย
อดมื้อกินมื้อบ่
เพื่อ
เด้ไอ้ติงมาเลย
โดย อดแล้วแบบมือบ่าวจันมาเมื่อนั้นเฮาหกโมงเฮาก็ไปซื้อข้าวมาผัวเฮาก็มาเงินให้ห้าสิบพัน
อื
ไปซื้อข้าวลูกก็นอนก่อน
ม อ่าอ่า
เจ็ดแปดโมงเพิ่นยังนึ่ง
อื
ให้ลูกกินข้าวเย็น
ม อืม
แบบมื้อนี้เฮาซื้อในกระตาเฮาได้บ่เสือกะบ่าวเบิ่งเงินบ่าวจันให้วานนี้แสน
พอได้ซื้อข้าว
โดย
เออก็บ่ได้ได้เงินได้คำมาก็บ่ได้ไปซื้อหยังก็ไปซื้อเขาเนาะ
โดยมาซื้อข้าวแจ่วเกลือ
อ่าพอพอได้ข้าวอันมากิน
โดย
อืมกระบาบกระเบาะแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ลูกกินดีมก่อนแม่จังได้กิน
โดย บรรลุนอนก็ปะให้น้องนุ่มบางเทื่อก็แล่นตักน้ำห้วยโจพุ่นแหละ
อืม
เอื้อยคือเอื้อยเลย
บ่ เออ
โดย บางมือเฮาบ่ทันแล้วก็ขอนำเอื้อยน้องก็ดำเทื่อเฮาก็บ่กล้าคือกันตอนเช้าตอนแลง
อื
เพิ่นบ่ได้เว้าดอกแต่ใจเฮาเองนี่แหละบ่กล้า
ม อืมเกรงใจ
โดย
เออ
เพิ่นก็บอกว่าบ่มีน้ำก็มาตักแต่เฮาก็บ่กล้าคือกัน
โดย
บ่ทันมืดค่ำเฮาก็โดดเพิ่นก็เอาให้บ่ได้ติดอก
อื ม
บางเทื่อก็เป็นข้าวบ่ทันหนึ่งก็บ่บ่มี หาขอข้าวสุกให้ลูกบางมือบางมือก็บ่กล้าก็ให้ลูกนอน
โอ้ย เนาะกระบาบกระเบาะเราพี่น้องเอ้ย
โดยลูกให้ก็ทะแยะให้และให้เพิ่นนอนหลับ
เออลูกให้ละให้
ให้ละให้และ
ให้ลูกนอน
โดย
เอ้าลูกให้จะกินข้าวประจัก
ว่าให้นอน ให้อยากกินข้าวแล้วแต่มันบ่มี
เออ
พอนอนเมื่อยบอกให้เขานอนเอาหน้าตาใส่เขาแล้วเขาย่านแล้วก็นอน
เอายังเกาะ
เอาออกชนะตาให้เขาแล้ว ว่านอนลูกเอ้ยบ่เขาบ่มีแล้วอดเอาว่ะ
เอาออก
โดย
เดี๋ยวไหนก็บอกให้เขาเอาเอาเอาคำจับเจือแนวเขาปัดพัง
เปรียบว่าแบบค่อยนี่ว่าลูกค่อยให้แล้วอยากกินข้าวแล้วค่อยบ่มีแล้วค่อยขะแยะขะแยนใส่เอาหน้าตาใหญ่ใส่เขา
อ๋อแบบว่า
แล้วเอา โดยเอาให้เขาให้อำนาจใส่เขา
ยามลูกให้
โดย
อ่าอยากกินข้าวสิบ่
โดย
แล้วบัดนี้ทั้งเจ้าน่ะให้ลูก
โดย โดย
เฮ็ดให้ตาเครียดตาชั่งใช่บ่ง่ายกับเว้าภาษาบ้านเฮากะ
โดย โดย โดย
อ่าเว้าให้แล้วก็ตาเล็งใส่สิหยุดให้หรือบ่หยุดสิประมาณนี้บ่
โดย แม่นแหละโดย
โอ้ย ลูกย่านแล้วก็รับป่ะนี่
ลูกยานก็รับพื้นพบมาและจักนอนบ่นอนบ่จักองเสือก็นอนเลยแหละ
มันย่าน เงียบเลย
โดย โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเหตุผลที่ใส่แบบนี้นะเพราะหยังอ่ะนะ
พออึดนี่แหละหากับบ่ทันโดย
เอิด ลูกให้แง่แง่อยากกินข้าวนี่ให้ลูกให้ลูกนอน
เมื่อยบอกว่าลูกเอ้ยนอนนะบ่มีข้าวเฮ็ดได้ก็ได้เอ็ดติให้เขาละวิทย์ลูกนอนกะ
เฮ็ดตั้งที่ให้เขา
โดยวิทย์ลูกนอนกับน้ำตาแม่ก็ออกแล้วคิดว่าลูกบ่มีข้าวกิน
โอ้ย เนาะสัตว์กระบาบกระเบาะเราพี่น้องเอ้ย
แบบให้ลูกนะก็เอ็ดน้ำตาบ่ได้ออกวิทย์นั่นก็น้ำตาก็ตกไป
โดยเอ้า
เนี่ยบังน้ำตาบัง
อาแซ่บบ่ขนมนะ
เออโดยว่ะ
ฮะโรยนะแม่
เออ
อื
โดยว่านบไอ้
นบนบ
นบแม่
ม
ไอ้
นบนบ
เนาะพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮู้ดอกจำนี่เนาะ
นบว่ะโดย
คือว่าแหละเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ ว้าย
นั่งลง
คือเสียงหลังแท้เจ้าน่ะ บ่ บ่ได้ย่านหยังจักดีเนาะ เออพวน เฮ้ยเออ
คุณเต็มสิบสองเดือนเลยได้นี่ได้
ฮะ
เต็มสิบสองเดือนเลยได้มัน
สิบสองเดือน
เด้อ
ครบหนึ่งครบแล้ว
ครบ
อันใดก็เต็มสิบสองเดือน
เต็มสิบสองเดือนแม่
ค่อยถือ
ถือผ้า
แล้ว
ถือผ้าโดย
ผู้น้อยนี้
โดยจะเกือบค่อยสิผ่าตัดข่อยอะข่อยจนย่าน
อ้าวหูย
ท่านหมอก็ยังว่าโอ้คนนี้เต็มอีหลีเหรอ
ถือผ้าหรือว่าอุ้มท้อง
อุ้มท้อง
อุ้มท้องเลย
ครบสิบสองเดือน
แล้วตอน เด้อ
โดยเก้าปีได้ข่อยเบาเลย
ปีหนึ่งผู้ดี
โดย
แม่นล่ะ
อ้าวหูยปวดออกพี่น้องเอ้ยพุ่น ชื่อจังใดก่อนน่ะ
ซื้อผ้าใส
ผ่าไส้
ผ้าชัย
โดย
ปาดตัว ยังดีบ่เป็นอย่างเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ได้เป็นหยังแต่ข่อยสู้ออกมาเพิ่นก็ตายออกแต่กระโต
อ๋อ ฮะ
เพิ่นสลบเลยได้บ่ฮู้บ่หันใจก็บ่ได้หันเลย
แม่นี้
บ่ลูกอัน
บ่
อ๋อผู้ลูกนะ
โดยออกแต่กระโตข่อยละสลบแพทย์เพิ่นช่วยใส่ออกซิแพทย์เพิ่นปั๊มแล้วคืนคืน
แม่นแหละ
เออ
แพทย์ว่าบุญแล้วมันบ่เอาชีวิตแม่
เออ
ข่อยก็สาธุบทเท่านี้ละบ่าวเอ้ย
ปั๊ม ไปปั๊มมาแล้วจะลงคืนให้คืน
คลอดออกมาแล้ว
โดย
อ่าเล็กน้อยนี่บ่หายใจแล้ว
โดย
หัวใจบ่เต้นแล้ว
โดย
แล้วบัดนี้ท่านหมอเพิ่นนั่นอ่าเอาเครื่องช่วยหายใจมาปั๊มเอา
ช่วย โดย โดย
แล้วฟื้นขึ้นมา
โดย
จนได้มาเป็นคนเท่าคู่มือนี้โอ้ยเป็นบุญของน้องเพิ่นเท่านั้นแหละสาพี่น้องเลย
โดย
สิบสองเดือน
โดย
แทบสิบ่อยากเชื่อ สิบ
แพทย์แล้วตรวจ
ก็ไปทักภาคทองมือใดกะแพทย์ก็จนย่านไปภาคทองมือใดก็แพทย์ก็คอยผู้แม่เองก็จะตายครึ่งหนึ่งแล้วก็ย่านคือกัน
หมอแม่งก็บ่เกิดจากเทื่อ
บ่อันไอ้เจ้าไล่เดือนครบอยู่บ่
ครบ ไปเช็คตลอดเลย
เออเสียงสีหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเด็กน้อยลูกแล้วนี่ล่ะ
โดย
อ่าลิ้นโนหัวม่วนอยู่ เนาะ เอ้ สิบสองเดือนว่าซั่นครบหนึ่งปี ถือผ้าจังได้ นี่เนาะเจ้าจำมือจำวันคักแน่บ่เจ้าจังว่ามันครบสิบสองเดือน
ค่อยไปผากท้องแพทย์เพิ่นว่าอะไรให้
ไปอ๋อตั้งแต่เจ้าฮู้ว่าเจ้าท้องแล้วเจ้าไปฝากท้อง
โดย โดย
เพิ่นจดลงรายละเอียดอยู่ในหันเนาะ
โดย
ว่าเริ่มเดือนใดเดือนใดตั้งครรภ์เนาะ
โดย โดย
เอาโต ปวดโพพี่น้อง <laughs> ครบสิบสองเดือนเต็ม
โดย
แล้ววันนี้เฮ็ดจังไดมันจังกันได้ออกผ้าออกบ่หรือว่าจังได
มันก็เกิดธรรมดาอยู่โดย
เกิดธรรมดาครบสิบสองเดือนเต็มเป๊ะแล้วแม่นเจ็บท้องออกเลย
ธรรมศาสตร์
โดยมันก็บ่ได้ใหญ่แต่มันน้อยอยู่ในท้องแต่แบบว่ามัน มันอยู่หึงซื่อๆ
คือ คืออยู่หล่นแท้
โดย
อ้าว
เกิดอยู่ห้องหมอแหละเกิด
ย
ลูกคนสี่คนมีแต่ห้องหมอมื้อ
อืมคลอดยงมอ
โดย ผู้ผู้นี้ก็อยู่ห้องหมอมื้อ
เออ
แล้วไปซิกทองท่านหมอบอกให้ไปคลอดอยู่พุ่น
ก็บาปก็เบาะเนาะพี่น้องเอ้ย หากเห็นแล้วท้องสิบสองเดือน ปีหนึ่งพอดี ปีหนึ่งก็มีสิบสองเดือนเนาะพี่น้องเอ้ย ชื่อจังใดก็ บ่ละ
ท้าวฟ้าใส
ท้าวฟ้าใส โอ้ยดอกฟ้าผลตัวนี่ <laughs> แซ่บบ่ เดี๋ยวมือแลบๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วป้าโถกินเก่งแต่เจ้า ขนมทงหนึ่งเบิดแหละ บ่ละ อ้าว สุดแล้วอันนี้ อืม <laughs> เอาเอาเนาะกินโดดกินโดดดิ้งน้อยเพิ่นบ่เคยกินพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งมาตูนชื่อมาต้อนมาฝากเพิ่นกระต้มขนม อ่าพอได้มักแตงมาต้อนตำกินเที่ยงเนาะ เอาจังใดก็อ่าดีแล้วเพิ่นอ่ารอดปลอดภัยเนาะ
โดย
อ่าเป็นคนเท่ากับมือนี้พี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจน้ำใดขอร้องหยุดจะเด้อเอาลูกกันเด้อ
โดย
อ่าสี่คนน่ะก็พอแล้วยิง ยิงสองชายสองก็โอเคแล้วล่ะเนาะสี่คนน่ะพอดี
โดย
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลานี่แหละสิบ่มีกิน
นั่นแหละ หาบ่ทันเลย
<laughs> โดย อันนี้เป็นเฮือนเฮือนของเจ้านี่เนาะ
โดย
เอาเอาเอาขออนุญาตอ่าย่าง
โดย คนมื้อเช้านี่ก็เอ่อเจ็บเครื่องอะโยะโยะใส่ซื่อๆแล้วเอาไผเฮาดังในตาราง
อืม
คนมื้อเช้า
เฮือนชานล้านแป้นขออนุญาตช่องเบิ่งเนี่ยเด้ออยู่ทางในเด้อ
โดยขึ้นรถบ่ได้ว่าหยังดอกขึ้นรถบ่าว
เอ อเบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกมื้อเช้านี่ฮุบซื่อๆนี่
บ่
โดย
อ้าว บ่ได้มีหยังเลยนี่
บ่ได้มีนะข้าวในกระตานะคะก็มาแต่ซื้อได้ในเงินบ่าวให้
เอ ออันนี้บ่เจ้าไปซื้อข้าวนี่นี่บ่
โดย
พอได้มาดอกก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ชาติปูที่นอนกับบ่มีผ้าห่มก็จำนั่นบ่
โดยศาสตร์ก็บ่มีหยังก็บ่มี
เอ อมันหัวบ่จังเอาอันผ้ายางนั้นมุงน่ะ
หัวฝนตกมื้อเช้านี่บ่าวเอ้ย
สังกะสีเก่า
ปา
เวียดเด้
ดโต
ขอ ขอน้ำเพิ่น
อันนี้ก็ อันนี้ก็หนึ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าตูนย่างรอบๆมันก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็นักน่วงตัวน่วงในอยู่เด้นี่เนาะ เอ้ยเฮ็ดพอได้อยู่เราก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้
ก็ดวนนาง
นี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเลยทุกข์ยากเนาะ ขาดแคลน เพื่อนเราก็พู
เออไปเอาน้ำเชเลย
ฝนตกลงมานี่มันเรียบร้อยโลด เนาะ โอ้ย
คุณยืนเอาน้ำเช
เอาเอาจังใดกันเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งประตูนกับจังใดก็สู้ๆเด้อ
พามาได้มันไปปุ่นโดย
เออไปสั่นเนาะเขาก็จะได้กลับก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดยโดย
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละมาเยี่ยมยามตามก้าวไม่เด้อ
โดย
โดยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
อ่าสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย โดย
บ่เว้าแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากเอ่อเพิ่นเห็นเพิ่นอ่าสงสารก็อ่าก็จังว่าเนาะฟังเบิ่งเนาะ
โดย
อืมเพื่อเพิ่นส่งเงินส่งคำมาช่วยข้าวช่วยน้ำ อ่าชื่อแนวอยากแนวกินเนาะ
โดย
อ่าเอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
สาธุ
โดยกลับก่อนเด้อ
โดย
สำบายดีเด้อโดยเอาสำบายดีได้เด้อ โดยพี่น้องเอ้ย
เขาหักแนวนกแต่งให้เขาแพงเมืองไกลๆนับแต่นี้ต่อไปให้ยืนยาว
สาธุเนาะคือกันคือกันอยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะ สาธุไปไปพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเงินดินดอนตอนหญ้าเราไปอ่าตรงเชือกครึ่งนั้นเนาะ แล้วก็มาทางนี้อันนี้เฮือนของไผเกาะนี่หลังนี่ ของน้องชายเจ้า
นี่
อ๋อแต่ของเจ้าดินมานี้ออกนี้เนาะ
นี่นี่ค่ารักนี่เลยค่ะปลูกไม้ใหญ่มาที่
อื ม แค่นี้ โอ้อ่าอ่าอ่า
นี่ก็ค่านี้ ค่านี้ซื้อ ค่านี้ ตัดออกไปใส่รอตอนนั้น
ขึ้นไปหัน โอ้อ่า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 
อันนี้ก็เพิ่นปั้นให้เลย
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
รอลุ่มบนมันเพื่อน
เออเอาจังใดก็มิแต่ว่าดินรอนนี่ใกล้ก็ปล่อยว่างเปล่าก็ปลูกมันไปท่าเนาะ
เลย
อ่าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องไงเป็นหัวแล้วก็ได้เนาะ ไปสันกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดยพี่น้องไงป้าโตเป็นไผได้สิ่งมาคักแท้น่ะ คอนกลุ่มกลุ่มมาพี่น้องไงน้องตุ้นบ่น่ะเนาะโอ้ โต เอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่านี่เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องไอ้ทุกข์ยากขาดแคลน อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาเฮือนสีร่มสีหัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดชูคู่ชูคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะบัตูนขอบบุญขอบคุณจากใจดีพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ตูน ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย